เรียกว่าแบบนอกจากดวงความรักรุ่งแล้วดวงงานรุ่งมาก
ก็สาธุขอให้เป็นอย่างนี้เป็นนานๆ <laughs> ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆด้วยทั้งตอนนี้คือกำลังจะมีแบบทั้งรายการใช่ไหมคะแล้วก็มีงานแบบพรีเซนเตอร์แล้วก็ตัวอัลบั้มเพลงเฟย์ฟางแก้วก็คือกำลังจะกลับมาเหมือน
อันอันนี้อืม อืม เออเออ เออ
จะ comeback หรอ
กัน ใช่คือเฟย์คิดว่าอาจจะเป็นช่วงของระยะเวลาด้วยที่ก่อนหน้านี้อาจจะแบบมีแบบโควิดหรืออะไรหลายๆอย่างพอตอนนี้ทุกอย่างมันสะดวกขึ้นก็เริ่มมีโปรเจกต์หลายๆอย่างที่เคยคุยไว้ได้กลับมาทำค่ะดีแฮปปี้
เออ อืม อืม หนูว่าเพราะเพราะอะไรปีนี้หนูถึงงานเยอะขนาดเนี้ยคะลูก
หนูแก้แก้ชงมามั้งคะตอนต้นปี
หรอ
เข้าสู่สายมูอะคะ
หนูแก้จริงๆแต่ว่าเพราะว่าปีปีเราก็เป็นปีชงไงแต่ว่าก็อาจจะด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยค่ะ
เออ อ๋อ มันมีใครมาหนุนบารมีเราหรือมาหนุนเสริมดวงเราไหมเกี่ยวไหม
เอ่อก็อาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้างเหมือน
เออเออ
อันนี้คือหมายถึงดวงความรักมาหนุนเหรอ
กัน
เออก็อาจจะไงเอออาจจะเป็นไปได้
เอ่อ
ดวงส่งเสริมกัน
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
เออ อันนี้อืม
จริงๆตอนจริงๆตอนไปแก้เรามีความเชื่อมากน้อยแค่ไหนสำหรับตัวเราแล้วอะ
ที่จริงเป็นเรื่องของความสบายใจมากกว่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจับต้องได้แล้วก็มันเป็นอะไรที่
อืม อืมอืม
คือเราบอกไม่ได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำอะไรแล้วรู้สึกสบายใจ
อืม
ช่วยได้มากหรือช่วยได้น้อยก็คือปกติอะถ้าชีวิตมันก็โอเคอยู่แล้วดีอยู่แล้วแล้วก็ happy อยู่แล้วแต่ว่าถ้าทำอะไรเพิ่มอีกนิดนึงที่มันไม่ได้เดือดร้อนจนเกินไปหนูก็รู้สึกว่าโอเคก็ได้ทำทำไปก่อน
อืม อ่า
แล้วรู้สึกไหมว่าทำแล้วดีขึ้น
ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เจอหมายถึงว่ามันเหมือนป้องกันมากกว่าป้องกันอะไรที่มันจะรุนแรงที่จะเกิดขึ้นแต่ตัวเราก็ไม่ได้ยังไม่ได้เจอเหตุการณ์อะไรที่
อืม
เอ่อที่รู้สึกว่าอันอาจจะกระทบเราในฐานะเราเป็นหนึ่งคนที่แบบเป็นปีชงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเหมือนหนักกลายเป็นเบา
แต่พอเริ่มปีชง
ใช่
แต่
อืม
อะไรอย่างนั้น
พอเริ่มมามันก็ดีเหมือนดี
อืม
ก็เริ่มมาดีแต่เราเองก็คือระวังตัวเองด้วยนะแล้วเราก็คือทำทุกอย่างด้วยความแบบรอบคอบด้วยอยู่แล้ว
เรียกว่าชงเราดี
ชงดีค่ะชงต่อไป
มีความเชื่อเรื่องนี้นี่ต้องมีการเช็คดวงกับคนที่มีลักษณะหนวดไหมคะก่อนไหม
อืม
ลักษณะ
ไม่เช็คค่ะกลัว
<laughs> หรอไม่มีเช็คดวงกันเลยเหรอ
ก็ไม่เช็คเพราะว่าเพราะว่าถ้าจะไปเช็คไงอีกคนก็จะรู้สึกแล้วว่าอืมไม่มั่นใจเหรอหรือยังไงทำไมถึงต้องเอาไปเช็คอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แสดงว่าแอบมีความคิดหรือเปล่า
เราก็ คิดว่าถ้าจะไปเช็คไม่ใช่เพราะความความแบบสงสัยเคลือบแคลงใจแต่เป็นเพื่อความสนุกเฉยๆนึกออกไหมเรา
อืม อ่า
คนเราจะอ๋อเราจะชอบแบบเช็คดวงเล่นๆเพื่อที่จะแบบเฮ้ยมันอะไรยังไง
เอาวันเกิดมาดูดวงกัน
เออ
ใช่
อะไรอย่างงี้ เคยไหมเคยไหม
แต่ว่าแต่ว่าอย่างอย่างเรื่องความรักส่วนใหญ่ก็จะพยายามไม่แตะต้องเพราะว่าเฟยเชื่อว่าโอเคเราอาจจะรู้อยู่แล้วนะว่ามันเป็นการการแบบเช็คดวงทั่วไปแต่ว่า
อืม อืม
อาจจะมีสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เราอ่านแล้วเรารู้สึกหรือเปล่าอะไรเงี้ยบางทีพอมันคิดตามแล้วก็อาจจะไปเอออาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นก็โอเคปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องของธรรมชาติดีกว่า
อ่า
แสดงว่าเซน
เขารู้ไหมเขารู้ไหมว่าเราเราว่าเรามีความเชื่อเรื่องดวงขนาดเนี้ย
เขาก็เฮ้ยหนูก็ไม่ได้เชื่อขนาดนั้นนะก็เชื่อในเรื่องแบบพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
อะไรดีก็เชื่อ
ใช่อะไรดีก็เชื่อก็ก็ก็เคยเคยมีพูดแซวเหมือนกันเพราะว่ามันก็จะมีตามตามตาม
เออ
YouTube อะไรเงี้ยช่องทางที่มีคนเอาดวงเราไปดูอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็แบบบอกว่าเอ้ยอย่าไปฟัง <laughs> อะไรประมาณเนี้ยแต่ก็เอ้ยไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าน่าจะไม่ได้เปิดเขาก็บอกว่าเอออย่าไปเปิดเลยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อ่า เออ เออ
อย่าง
แต่ก็โอเคไม่เปิดก็ได้
อย่างนี้ในเรื่องความรักเราเน้นดวงหรือเน้น sense ของเราเอง
เส้นของเราค่ะ
อ่า
แสดงว่า sense คนนี้คือมั่นใจแล้ว
ก็คิดว่า sense ของเรามันมันคือ เรารู้จักตัวเองดีที่สุด เรารู้ว่าเราแบบต้องการแบบไหนและแบบไหนที่ดีสำหรับตัวเราอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ค่อนข้างใช้เวลานะกับตรงนี้ค่อยๆดูค่อยๆดูไป
อืม
ก็เพิ่มความมั่นใจขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ จากการรู้จักกันมากขึ้น
อืมถึงวันนี้นี่นานแค่ไหนแล้วคะเฟย์
น่าจะประมาณเดือนนี้เดือนอะไรคะห้าใช่ไหมห้าหก
เดือนห้าจะหมดเดือนห้าแล้ว
ก็คุยกันมาประมาณหกเดือนได้
คุณแม่เราว่ายังไงบ้างอ่ะ
คุณแม่เหรอคะ
เห็นเพิ่งไปแบบว่า
เออ
เรียนเชิญ
เออเราเขาเขามีพูดอะไรมาเพราะว่าเออจากพี่บอยก็พิสูจน์มาตลอดเวลาทุกๆเดือนนะ
อืม
คือคุณแม่ก็รู้สึกรู้สึกเอ่อว่าพี่บอยเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ค
อืม่
อนข้างที่จะช่วยเหลือดูแลเราได้แบบในหลาย ๆเรื่องด้วย
อืม
เพราะว่าแบบบางทีแบบอ่ะไปงานหรือว่าเขาก็สามารถปรึกษาให้คำปรึกษาได้
อืมอืม
เพราะว่าด้วยความที่ทำงานอยู่ในตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมคะเออเขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่สูงหรือว่าบางทีก็คือช่วยรับส่งได้ด้วยอะไรประมาณ
อืม
เหมือนแม่แนะนำว่าให้พี่
นี้ค่ะ
อืม
บอยมารับสีนู่นนี่นี่นั่นมีมีบ้าง
ก็ถ้าวันไหนที่คุณแม่ไม่ว่างจริงๆ เราก็อาจจะแบบว่า
อืม
เอ้ย ลองถามดูว่าเขาว่างไหม
อืม
เราก็ยังมีความเกรงใจอยู่ แต่ก็
เออ
แต่ก็อย่างที่บอกว่าคือบ้านเฟย์อะไม่มีใครขับรถเลย เฟย์ฟังฟิล์ม
เออใช่
<laughs> เพราะฉะนั้นเวลา
เออ
มีงานตรงกันแบบจะจัดคิวคนขับรถค่อนข้างยากค่ะ ก็เลยแบบโอเคในบางทีถ้าเอ้ยพี่เขาว่างก็ไปส่งหน่อย
อ๋อ เออสำหรับอืม
แสดงว่าตอนนี้เรียกว่าผ่านแล้ว
อืม
ก็สำหรับตอนนี้ก็ที่จริงก็ผ่านตั้งแต่ตอนเริ่มคุยมาแล้วนะคะหมายถึงว่าผ่านในแง่ที่ว่าโอเค
เออ
คนนี้เขาดูดูเป็นคนที่เราจะใช้เวลาคุยด้วยกันได้ เรียนรู้เขาได้อะไรอย่าง
อืม
แต่ล่าสุดเหมือนเขายกเราเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลสำหรับเขานอกจากแม่และน้องวันใหม่แล้วก็มีเฟย์
เงี้ย ผู้ทรงอิทธิพล อ๋อ ไม่รู้ว่ายกยกแค่ในทาง Instagram หรือเปล่า
เออชีวิตจริงยก
เออ
ชีวิตจริงยังไม่เห็นเลยนะคะ
รู้สึกไงบ้างที่เขาแบบยกเราเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลของ
เออ
ก็ก็ที่จริงก็รู้สึกดีใจนะ เพราะว่าเพราะว่าเราเองก็ เหมือนเฟย์อะก็รู้พอรู้จักพี่บอยก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวเขามาก แบบคุณแม่กับน้องสาวคือแบบว่า
อืม
คือเขาเขารักแล้วเขาก็คือเป็นห่วงทุกอย่างมากพอเขาแบบรวมเราเข้าไปด้วยเราก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าโอ้โหคือ
อืม
เรารู้ว่าว่าเขาให้ความสำคัญกับอีกสองคนยังไง ก็เลยแบบรู้สึกว่าโอ้ให้เกียรติเราเข้าไปอยู่ในตรงนั้นเลย
อืม อืม
ก็รู้สึกดีใจ
อย่างทุกวันนี้เฟย์แบบแบ่งเวลาแบบไป
แต่แต่เห็น
time sharing กับครอบครัวเขายังไงบ้างคะ
เอ่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าอย่างวันที่สมมติว่าเฟนัททานข้าวกับพี่บอยแต่ว่าพี่บอยอาจจะแบบโอเควันนี้ชวนที่บ้านมาด้วยละกันอะไรประมาณนี้ไป
อืม อืมอืม
แต่เห็นมีไปเดทดูหนังก็เอาวันใหม่ไปด้วย
ค่ะ มีก็คือน้องวันใหม่ช่วงนี้เขาก็ก่อนหน้านี้สิตอนนี้เปิดเทอมแล้วใช่ตอน
ตอนปิดเทอม
เออ
นั้นก็คือเรียนออนไลน์ก็จะมีเวลาว่างหน่อยเขาก็ชอบแบบเล่นเราจะเป็นพี่ผู้หญิงด้วยอะไรเงี้ยก็อยากตามมาเล่นด้วยอะไรเงี้ยชอบเล่นกับพี่ๆชอบเล่นกับแบบคนอื่นๆเพราะว่าเฮียๆจะไม่ค่อยมีเวลาให้
อืม เออแสดงว่าเราก็เอาเอาชนะใจน้องวันใหม่ได้แล้วเหมือนกันใช่ไหมแบบสนิทซีกันเลยตอนนี้
แสดงว่าค่ะ
เขาก็ติดเราแล้ว
ก็ก็สนิทแต่น้องเขาก็น่ารักน้องเป็นคนที่ friendly กับทุกๆคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ก็ไม่เคยถามตรงๆแต่ก็หวังว่าน้อง
อ่ะอย่าง
เออ
เขาก็จะ happy กับเรา
ล่าสุด อย่างล่าสุดที่ก็ไปกินข้าวกันทั้งครอบครัวพี่บอยเป็นยังไง
อ๋อใช่ก็วันนั้นหลังเลิกงานก็ตามไปเจอก็โอเคก็เกรงๆนิดนึง
อืม
<laughs> เกรงๆนิดนึงเพราะว่าแบบเจอครบเลยทุกคน
เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่เจอครบเลย
อืม
เป็นครั้งแรกเลยที่ใช่ที่เจอครบแบบทุกคนครั้งแรกเลยค่ะ
อืม สองบ้านนี่มีโอกาสเจอกันยังคะเฟย์ที่แบบเต็ม
คุณแม่ยังไม่เคยค่ะแต่ว่าคุณแม่เคยเจอตัว พี่ตัวเคยเจอพี่บอยพี่หน่องพี่พัดแต่ว่ายังไม่เคยเจอคุณแม่ของพี่บอย
อ่า อ๋อคุณแม่คุณแม่ยังไม่เคยเจอกัน
ใช่
มีจะมีนัดมาเจอ
ก็ก็คงมีแต่ว่าก็อาจจะอ่าเป็นวาระไป
เป็นวาระ
อ่าตอนนี้ก็
ค่ะ
happy
ตอนนี้ก็ happy ดีค่ะ
งานคู่หลังจากนี้จะมีมาอีกเยอะๆไหม
อืม
งานคู่ก็เดี๋ยวก็จะมี วันที่หนึ่ง
เออ
ก็จะมีงานของ
อืม
แอล วี นะคะแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นพวกส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกอะไรงานออนไลน์แหละ
อืมอืมอย่างแบบในโซเชียลความหวานอะไรเงี้ยพอคู่เราก็แบบพี่บอยแค่แบบลงอะไรนิดนึงก็โดนแซวแล้วอะไรเงี้ยคู่เรามันต้องระวังไหมลูกหรือว่าก็ปล่อยไปตามธรรมชาติอยากลงก็ลงอะไรเงี้ย
ค่ะ ที่จริงก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะแต่ว่าก็คือจะมีการคุยกันเพราะว่าพี่บอยเขาจะเป็นคนค่อนข้าง expressive อยู่แล้วหมายถึงว่าเขาจะเป็นคนที่โอเคอยากลงอะไรเขาก็ลงโดยที่เขาไม่ได้คิดมากไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเราอ่ะจะเป็นฝ่ายเขินว่าแบบ
อืม อืม เออ
เอ้ยจะลงจริงเหรอแบบอย่าเลยอะไรอย่าง
เออเออเออ
เออเหมือนเหมือนไอจีเฟจะเป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่ามันจะเป็นธีมมาเดียวกัน
เงี้ย
คุมโทน
แต่ว่าพี่บอยจะชอบลงมุม
อืมอืม
ใช
แบบมุมที่คนอื่นไม่ค่อยเห็นเรา
่เขาเขาแต่เขาคือเขาจะเป็นคนที่อยากลงอะไรก็ลงลงอะไรแล้วเขา happy เขาก็จะลงอะไรเงี้ยแต่เราพอเราเป็นผู้หญิงเราก็จะรู้สึกแบบเขินๆนิดนึงอะไรประมาณนั้นแต่ว่าตอนนี้เฟย์ก็เริ่มชินแหละเริ่มชินในความแบบคือบางทีแบบแค่ส่งรูปให้ให้ดูเล่นๆก็เอ้ยเดี๋ยวเอาอันนี้ไปลงอะไรอย่างเงี้ยคือเขา
อืม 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 อ่าแสดงว่า
กลัวไหมกลัว
ก็จะมี
อืม
โดนแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็กลัวอยู่
<laughs>
<laughs> ก็กลัวอยู่เหมือนกันเวลาที่เราโชว์รูปเขาว่าเขาแบบเฮ้ยรูปอันนี้นะเดี๋ยวแบบโดนแน่อะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเดี๋ยวเจอเฟย์ก็จะแบบเอ้ยสงบศึกสงบศึก
อ่า อ่า
ทีนี้ก็คือห้ามพลาดหรือเปล่าเวลาอยู่ด้วยกันห้ามแบบห้ามไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ถ้าบอกว่าเราเป็นคู่ทรงอิทธิพลคงยังไม่กล้า
เออ
<laughs> แต่อีกหน่อยหนูไม่รู้
แสดงว่าตอนนี้เฟย์มั่นใจแล้วว่าเฟย์ถือไพ่เหนือกว่าแล้ว
มีห้าม เออ
ก็ อืมก็คิดว่าเรามีวิธีพูด
อ่า
มีวิธี
เออ
เอา
พูด
อุ้ย
อยู่เอาอยู่
ที่จะโน้มน้าวได้อยู่
เอออยู่หมัดนะคะ
เออ เขายังเขายังตอนนี้เขายังแบบรับฟังเราอยู่
อ่า
จริงๆเราดุไหมอ่ะ
หนูเหรอคะหนูก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนดุนะที่จริงก็ปกติก็เป็นคนขี้เล่นแต่ว่าจะมีมุมจริงจังเยอะเหมือนกันแต่มุมเล่นก็มุมเล่นอะไรอย่าง
<laughs> อืม อืม
มีมีห้ามอะไรเขาไหมคะ
เงี้ย มีห้ามอะไรเขาไหมอ๋อที่จริงก็ไม่
แบบหนูไม่ชอบอย่างนี้นะหนูไม่ชอบ
ไม่ค่อยมีเลยนะไม่ค่อยมีห้ามเท่าไหร่เพราะว่าเฟย์ก็รู้สึกเอยชอบความสบายๆแบบเวลาที่คุยกับใครก็ชอบให้ทุกคนแบบเป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยถ้าจะมีก็เวลาเนี่ยแหละที่คิดจะแกล้งคิดจะแกล้งเราเดี๋ยวลงรูปนี้นะเดี๋ยวลงรูปนี้เฟย์ก็แบบอย่าหรือว่าเวลาไปออกรายการคนถามว่าให้พูดถึงเฟย์ให้แบบเขาก็จะบอกเดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้พูดเรื่องนี้เฟย์ก็แบบว่า
อืม
เฮ้ยเอาเบากว่านั้นนิดนึง <laughs> อะไรเงี้ย
อืม
ถ้าจะเป็นแบบว่าเหมือน tone down ลงมาหน่อยแต่ว่าไม่ถึงกับห้ามอะไรค่ะรู้ว่าพี่บอยเองเขาก็มีความจินตนาการของเขาเองอยู่แล้ว
โอเค ได้โอเคค่ะขอบคุณค่ะน้องเฟย์อินเสิร์ตนิดนึงลูกอินเสิร์ตนิดนึงนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ